สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุกอยากจะ เล่าเรื่องของโกโก้นะคะ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเขาไม่กินข้าววันนี้วันที่5แล้วนะคะ ได้แต่นั่งหอบแบบนี้นะคะ ข้าวไม่กิน บางวันก็หอบเยอะ บางวันก็หอบน้อยนะคะ ดูสิคะเขาหายใจแบบหายใจถี่แล้วก็หายใจแรงทั้งที่อากาศมันไม่ได้ร้อนนะคะ เนี่ยหมาตัวอื่นเขาก็ไม่ได้หายใจหอบแบบนี้ ที่สำคัญเขาไม่กินอาหารมา5วันแล้วนะคะ นุกก็ โอ้โห แบบไลน์ถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่า อาการต้องได้ตรวจเลือดนะคะ เพราะว่า ถ้าเล่าแค่อาการคุณหมอไม่ได้ตรวจคุณหมอก็ วินิจฉัยยากนะคะ คุณหมอบอกว่า น่าจะให้เขาได้ให้น้ำเกลือ เพราะว่า นี่ดูผอมหมดเลยมีแต่กระดูกแผลเขาอะดีแล้วนะคะ แผลเขาดีแล้วนะคะ ดูตอนนี้รู้สึกว่าท้องเขาแฟบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยค่ะ มีแต่หอบแบบนี้แล้วก็เอานมให้กินเขาก็เลียๆกิน 2-3 ครั้งแล้วเขาก็หยุดแล้ว เหมือนอะไร อยู่ในคอเขาไหมนะคะ เขาแบบ โอ๊ย หนูก็ไม่กล้าฟันธงว่าเขาเป็นอะไรนะคะ ไม่กล้าคิดเลย จริงๆแล้วนุกอยากพาเขาไปหาหมอมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ